มื้อนี้พาออกมาเลาะสวนอีกแล้วค่ะ สิพามาเบิ่งหลานปลูกผัก ปีนี้เพิ่นปลูกผักน้ำผักอีหยังเกาะเปาเขาเอิ้น
ไอ้ไบโอไฮโดรโปนิกครับผม
ไบโอไฮโดรโปนิก
แม่นครับ
เพิ่งเฮ็ดปีแรกแม่นบ่
เพิ่งเฮ็ดปีแรกครับ เพราะว่าทุกปีเราสิเฮ็ดลงพื้นกับใส่กระถาง
กับใส่กระถาง
แม่นเพราะว่าปีนี้พื้นที่เรามันจำกัดแล้วก็เลยต้องขึ้นนกโต๊ะ
เออเบิ่งพื้นที่เพิ่น
<laughs> มันบ่มีหม้องลงแล้วฮะ
พื้น อืมสวนสวนเพิ่นมีจำกัด
เต็ม
ปีนี้ปลูกหลายบ่
พื้นที่มีจำกัด บ่หลายนะปลูกส่ำพอกินนี่แหละปลูกสักสี่ห้าสิบถุงสี่ถัง
ปลูกกินในครัวเรือน
แม่นครับ
เอาคือบ่เห็นเลยเป็นโฟมผักน้ำเพิ่นเนี่ย
อันนี้ปลูกใส่กะละมังเอา
ปลูกใส่กะละมัง
แม่นครับเฮา
อันนี้อีหยังนี่ขึ้นฉ่ายเหรอ
อันนี้ขึ้นช่ายเฮาสิเฮ็ดคล้ายๆกันกับไฮโดรโปนิกแต่ว่าเฮาเฮ็ดเป็นไบโอคือเราจะใช้เป็นน้ำหมักอินทรีย์เข้มข้น
อ๋อสวนนี้เป็นสวนเกษตรอินทรีย์พี่น้อง
แม่นครับ
สวนนี้เพิ่นสิบ่ใส่ปุ๋ยเคมีเป่าได้อีหยังก็
ใบรับรองเกษตรอินทรีย์
ใบเออใบรับรองเกษตรอินทรีย์ สวนนี้เฮ็ดผักทุกปีค่ะ แต่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดเป็นผักกระถางผักหยังเนาะที่
ผักกระถางผักถุง
อืม ที่ผ่านๆมา
อันนี้กำลัง
ปีนี้เพิ่นก็ลงผักผักน้ำ
กำลังลองเฮ็ดเบิ่งครับว่ามันสิผ่านบ่
เพิ่งเพิ่งทดลอง
มันสิได้ แม่นครับเพราะ
อันนี้ผักขึ้นฉ่ายอายุเท่าใดนอนี่คือต้นน้อยคักแท้
มันได้ฮอดก็ได้สิบกว่ามื้อสิบสี่สิบห้ามื้อผัก
เอาคือ
อันนี้สิบ สิบ สิบห้ามื้ออันนี้แต่ว่าอันนี้มันได้ยี่สิบห้ามื้อแล้วครับ
อ๋อ
มันบ่สิบ่ค่อยงามคือเราใส่ เอ บี เคมีคือเขามันก็สิแคะแหน่
เอบีนี่เป็นปุ๋ยเคมีแม่นบ่
เคมีสังเคราะห์ครับ
เคมีสังเคราะห์แต่ว่าอีหยังก่อที่ตัวว่าบางหันนะ
เป็นจุลินทรีย์สกัดเข้มข้นก็คือน้ำหมักพวกน้ำหมักเข้มข้นเท่านี้
อืม เป็นจุลินทรีย์
เป็นถ้าทานี่ก็คือของ ที พี ไอ ครับผม ที พีไอ
บ่
ไอไบโอไฮโดรโปนิกฮะก็จะมีขายอยู่ทั่วไปแต่ว่าเอามาลองมึง
อืมอืม เอามาลองเบิ่ง
แม่นแล้วก็ลงผักสลัด
สิเห็นผลผ เห็นผลผลิตจั่งใด
<laughs> ว่ามันสิงามคือของเขาเฮ็ดเคมีบ่นะครับ
เออ เดี๋ยวก็สิเบิ่งปลูกผักอีหยังแหน่
ก็สิมีขึ้นฉ่ายแล้วก็เป็นผักชีครับผักชีหอม
ใส่ผักชี
นี่ผักชีหอมกำลังลง
ผักชี ใส่
กำลังน้อยๆขึ้น
บ่
บ่ฮู้ว่าเขาสิได้งามบ่แต่ว่าเขาก็
อ่ะลองยกขึ้นเบิ่งมันมันเป็นจั่งใดข้างล่าง
ข้างล่างก็เป็นเป็นน้ำครับผม
เป็นเป็นน้ำบ่ อ๋อ เออเราก็ปุ๋ยอินทรีย์ลงนี่
เป็นน้ำปุ๋ยน้ำเราใส่แม่นครับ
เออผักชีนี่ก็คือเกิดดีแท้ล่ะ
คนใส่สี่ห้าเม็ดนะแต่ว่าเขาเกิดค่าเกิดนี่
เออ
เกิดจนว่าลางอันก็เกิดจนแน่นแล้วอันอันก็จะได้ถอนออกจังซี้
ที่ของน้าคือบ่ค่อยเกิดว่ะ
มันต้องบ่มบ่มทุบแล้วก็บ่มไว้ครับ
บ่
อันนี้ก็จะเป็นไอ้ผักกวางตุ้ง
ไหนกวางตุ้ง
มันมีกวางตุ้งแล้วก็มีบัตเตอร์เฮดแล้วก็คอด
บ่ อ๋อ
สลับกัน
นี่ค่ะ กวางตุ้ง
กวางตุ้งน้อย
อืม
<laughs> คอดให้ต้มต้มจับฉ่าย
เดี๋ยวตอนงามก็สิมาถ่ายอีกเทื่อหนึ่งเด้อสิมาถ่ายเรื่อยๆไหม
แม่นฮะ จังว่าทดลองเบิ่งว่าเขาสิใหญ่ปานใด
<laughs> เป็นการทดลองค่ะ เป็นการปลูกทดลอง
ทดลองดูนะครับเพราะว่าคูปีมันลงดินเพราะปีนี้มันก็บ่มีพื้นที่แล้ว
ปีแรก อืม
กระถางเราก็ร่อยหรอแล้วเพราะมันก็จำกัดเวลาเราก็น้อยนำครับ
อ๋อ อันนี้เป็นอีหยัง
อันนี้เป็นกะหล่ำมันน่ะ
กะหล่ำ
กะหล่ำปลีใส่กระถาง
ปลูกใส่กระถาง เฮาสิปลูกใส่กระถางน้อยๆจั่งซี้บ่
มันกระถางไงมันเบิดครับกระถางไงไปเฮ็ดแนวอื่นถ้าเราก็ได้กระถางหน่อยก็เพราะก็ปีที่แล้วลองเบิ่งมันก็หัวใหญ่คือกันฮะ
บ่
กระถางหกนิ้วก็ได้หัวใหญ่เติบคือกัน
เอา
มันขึ้นอยู่กับดินเราปรุงดินกับสีดปุ๋ยสีดน้ำหมักครับ
บ่ปรุงดินจั่งใด
อันนี้สิเป็นดินหมักมีแกบมี
ดิน มีหยังแหน่
เศษ มีเศษถ่านแล้วก็พวกปุ๋ยขี้แกบเก่านี่ฮะ
อืมใส่สามอย่างบ่
หลายอย่างแล้วก็จะมีดินทรายนำเพราะว่าดินทางบ้านเรามันเป็นดินเหนียว
อ๋อใส่
เขาก็เลยเอาขี้ดินทรายมาผสมกันแล้วก็มีแกบเก่าแกบเผาเศษขี้ถ่านเราเนี่ย
บ่ อืมน่าสิได้หาทรายมาใส่เพราะว่าน้าบ่ได้ใส่ทรายของน้านั่น
คันดินบ้านเรามันเป็นดินเหนียวเหนียวแบบเหนียวแน่นแข็งเวลานี้มามันก็
แม่นปลูกผักยากเนาะ
ปลูกมันแข็งอะเราก็เลยต้องปรับ
อันนี้
อันนี้มะเขือยักษ์ <laughs> มะเขือยักษ์หน่วยใหญ่มะเขือพร้าวอะ
มะเขือ มะเขือยักษ์ บ่ อ๋อเคยเห็นเคยเห็นของหมู่ลงลงเฟซอยู่บักเขือพร้าวนะหน่วยใหญ่ๆนะ
มะเขือพร้าวมะเขือยักษ์ก็ลองมึงใส่กับตะกร้า
เอ้าเป่ากะหล่ำน้ายังสงสัยกะหล่ำนี่ใส่ปลูกใส่กระถางหกนิ้วได้เหรอ
ได้ครับ
หกหรือแปดเนี่ย
มีหกกับแปด
อันน้อยๆนี่หกบ่
อันนี้หกที่หน้าให้มาละมั้งนี่น่าจะเป็นหกกระถาง
อืม
ซุ่มกระถางที่หน้าให้มันมา
เอากะหล่ำหัวใหญ่ๆน้าว่าสิใส่กระถางสิบนิ้ว
สิบนิ้วก็ดีคือกันดินมันจะได้เยอะแล้วมันก็
อ๋อ
รากก็จะได้หากินได้มันสวกเนี่ย
อืม
แต่ว่าเนี่ยบางแล้วเขาก็ซ้ำกันเบิดละเลย
อืม ทางนั้นทางนั้นมีอีหยังทางนั้น
มันจะ ถ้านั้นก็จะเป็นผักทั่วไปเป็นผักพายผักกันจองผักไอ้พวกผักกระแยงอะ ผักกูด
มาเบิ่ง ผักเพิ่นปลูกสวนนี่เป็นเกษตรอินทรีย์ไร้สารเคมีเด้อค่ะพี่น้อง มาเบิ่งผักเพิ่น
สวนผสมผสานสัพเพ
อ่าถือว่าเป็นสวน พืชผักสวนผสมเนาะ
ครับสวนผสม
สวนผสมผสาน
อย่างละเล็กอย่างละน้อยกระจุกกระจิกกระจักกระจายกันไป
อืม เก็บขายได้พร้อม
แม่นครับ
อันนี้คือผักกะแยง
ผักกระแยงกับผักไอ้ซี่น้ำผักซีล้อมมันก็เรียกอิหยัง
ผักชีล้อม เนี่ย
ญี่ปุ่นนี่จะงามครับ
คุณนะ มีผักพาย มีผักพายพร้อม โอ้พูนพูนผักชีล้อม
แล้วผมก็จะเป็นผักกูดผักน้ำผักปลาเฮา
อืม ทางนั้นเป็นผักกูดแม่นบ่
แม่นครับผักกูดผักน้ำ
อ๋อ
ปลูกซับใส่กันหน่อย
เดี๋ยวไปเบิ่งผักชีล้อม
มันแน่นคักแท้
อันนี้คือผักชีล้อมค่ะ
อันนี้ผักชีล้อมแน่นคักแล้วนะข้าวเดียว
ขยายพันธุ์ไวขยายไวว่าติ
แม่นขยายไวครับ
ผักชีล้อมนี่เขากินกับหยังแหน่เอาไปเฮ็ดจั่งใด
เด็ด เอาไว้กินกับลาบกับอันนี้เฮากินกับลาบกินกับน้ำพริกกินกับตำบักหุ่งก็แซ่บ
อืม บ่
เอาเน็ตเน็ตเสียบไปซิมันก็เกิด
มักอยู่ในน้ำบ่คือจั่งอยู่อยู่แฉะๆจั่งซี้
แม่นน้ำ น้ำแจ๊ะน้ำขังตลอดจั่งซี้
เออ
ก็จะมักอยู่คล้ายๆกัน
อันนี้อันนี้เป็นผักอิหยังนะ
อันนี้เป็นภูคาวข้าวตอง
เนี่ยภูคราวภูคาวหรือภูคราว
ภูข้าวข้าวตองครับ
ภูคราวข้าวตองผักข้าวตองพี่น้อง เนี่ย
ไปกินกับลาบกับน้ำพริกนี่ฮะ
กินกับลาบกับน้ำพริกได้
แม่นครับ
อันนี้ก็สิเป็นผักแพรว ผักแพรวก็มักอยู่น้ำโซนนี้
แม่นครับผัก ผักแพรวก็ผัก
โซนนี้สิเป็นโซนผัก เอ่อ ผักมักน้ำเนาะ
แม่นครับโซนนี้มันต่ำพื้นที่เรามันต่ำทางนี้เราก็จะจัดให้เป็นสวนพืชที่มันมักน้ำแหน่นะครับก็จะเป็น
อืม อิหยังนี่มีผักกูด
ผักกูดครับ
แล้วก็ผักหนามแม่นบ่
ผักกูดผักหนามใบตงใบเตยมีหมดจุ้มใส่กันไว้ในหม้องเดียวครับ
อ๋อ เออ
เพราะพื้นที่มันต่ำเราก็เอาพืชพวกนี้มาอยู่เพราะว่าเราปลูกผักมันก็ผักอย่างอื่นอย่างผักกาดผักหยังก็กินบ่มันบ่ได้กิน
อยู่ อยู่ทางนั้นเป็นผักกูดค่ะพี่น้อง
ทางนั้นเป็นผักกูดครับ
ผักกูดมียอดบ่
มีอยู่นะหลายอิหยังกันล่ะ
ต้นอีหยังนี่
อันนี้ต้นเอื้องไม้นา
เอื้องไม้นา
แม่นครับเรียกว่าดอกอีเอี้ยง
บ่ อุ๊ยงามเนาะ เป็นยาแม่นบ่
เป็นยาครับ
อืม ได้ยินว่าเป็นยา
เอื้องไม้นาดอกสีแดงแล้วเขาก็จะมีสีขาวอีกแบบหนึ่ง
อ่า อืม เดี๋ยวย่างไปเลาะเบิ่งสวนนำกันข้างในค่ะ พื้นที่นี่ประมาณจักไร่เนาะ
หนึ่งไร่ครับผม
หนึ่งไร่
หนึ่งไร่พอดีพอดี
เอาอีหยังนี่เปาเปาอีหยังเนี่ย
อันไหนฮะ
อันนี้คืออะไร
อันนี้เป็นจันแดงจันหอมครับผม
โอ้
อันนี้จันแดงจันหอมที่ช่ำไว้
จันแดงจันหอมช่ำไว้
แม่นครับอันนั้นนั่นแหละไอ้ที่ต้นเขาที่ต้นพ่อต้นนี้ครับ
อ๋อ อันนี้เอาไปเฮ็ดไว้ขายซั่นบ่นี่
แม่นครับเฮ็ดเฮาเฮ็ดไว้ถ้าขายส่งให้เขา
บ่ ชำเอง
ชำเองครับ
โอ้ เฮ็ดดีเนาะ
รายได้เสริมครับ <laughs> เล็กๆน้อยๆ
เบิ่งแหน่ รายได้เสริม เก่งเดะนี่ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งสวนข้างในนำกันค่ะ ว่ามีอิหยังแหน่พื้นที่ประมาณหนึ่งไร่
มีหลายอย่างครับคือจั่งซั้นแม่นบ่เราปลูกใส่กันไว้ว่าจักบักพริกกะว่านพริกไทย
มีเบิดทุกอย่างค่ะพี่น้องอยู่ในนี้
สับใส่กันเล็กๆน้อยๆ
อันนี้คือต้นพริกไทย
ดีปีน่ะ
โอ้โอ้บ่แม่นดีปี
<laughs> พริกไทยอยู่ทางนั้นฮะ
โอ้ยดีปีอย่างงามเลยแต่ว่าหั้นบ่ค่อยมีหน่วยเนาะ
อันนี้ดีปลีหน่วยเพิ่นเบิดไปแล้วรอบหนึ่งฮะ
อืม เนี่ย มีอยู่สองหน่วย
พอบางหันแดงเต็มเลยนกเข้ามากินเนี่ยนกนกเขามันสุกแล้วนกมันมาเอาไปกิน
ดี นกมักกิน ย่างมาทางนี้อีหยังนี่ต้นมะเขือบ่แม่นบ่
อันนี้เป็นบะเขือตอแหลน้อยฮะ
มะเขือตอแหล
แม่นปลูกซับระหว่างกับแถวบักละมุด
อืม ใส่ต้นละมุด
นี่เนี่ยนะ
ละมุดอินทรีย์พี่น้อง
ละมุดกำลังไปติดลูกเต็มเลยนะฮะ
บ่
ปีนี้รอดงวดสิมานี่
ใส่คือบ่ทันเห็นหน่วย
มันยังหน่อยอยู่ฮะ
อุ๊ย ยังน้อยอยู่หน้าก็สายตาสั้น
ยังหน่อยอยู่ งวดหน้านี่อาจจะเยอะเลยนี่นะพุ่นนะ
เออ
ติดหลายอยู่ฮะ
ติดหลายอยู่ว่าติ
เพราะปีนี้ติดหลายพุ่นนะ
ละมุดปลอดสารพี่น้อง เดี๋ยวย่างไปเบิ่งนำกัน
อัน
อันนี้คือต้นละมุดของเพิ่นพี่น้องหน่วยยังน้อยอยู่
หน่อยแต่ว่าหันเป็นดกเติบครับรุ่นนี้
ดกเติบอยู่เนาะ เป็นละมุดปลอดสาร
รุ่นนี้เป็นหลาย
ปลอดสารเคมีเลย
พุ่นนะดกจุ่มละสี่ละห้าสิได้มาแต่งอีกแล้วนี่นะ
บ่
งานสิเข้าวันนี้แล้วพุ่นนะ
ต้องแต่งเอาหน่วยมันออก
มันมันดกเกินพุ่นนะบางทีแล้วมันมีห้าหกเจ็ดแปดหน่วยพุ่นนะ
บ่
ถ้ามันมันได้เฮาไว้หลายมันสิลูกบ่ใหญ่ครับ
อุ๊ย ดกคักอีหลีเป่า
เราต้องเอาออก <laughs> ดกเกินมันเฮาเลี้ยงบ่ไหวลูกต้น
พู้นน่ะ โอ้ อัน ถ้าแม่นเพิ่นดกเกินไปเพิ่นก็สิหน่วย หน่วยบ่ใหญ่แม่นบ่
หน่วยบ่ใหญ่เพราะว่าเราบ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังบำรุงเยอะนะครับ
อืม
เพราะว่าอันนี้เราก็ใส่แต่ปุ๋ยหมักปุ๋ยนี่
ใส่แต่ปุ๋ยหมักพี่น้อง เบิ่งแหน่ละ ละมุดกำลังติดหน่วยเลย
กำลังติดลูกเนาะพุ่นน่ะมันดกเกินหม้องนี้พุ่นน่ะ
เออ พู้นน่ะ
<laughs>
ผิวสวยเพิ่นนะ
อันตอนนี้ยังยังเห็นส่ำนี้หลายแต่คันเขาใหญ่กว่านี้มันสิเต็มแทบสิบ่เห็นใบเลยกองจั่งซี้
จนจนงากองเลย
แม่นครับคันเขาได้ติดลูกใหญ่แล้ว
คุณนะพี่น้อง
ลูกใหญ่เขาก็มีพู้นน่ะอยู่เทิงพู้นน่ะ
โอ้ยตะวันซ่อน หวานเด้อเคยกินอยู่หวานหวานละหมดสวนนี่
ว่า
มาเบิ่งอีกต้นหนึ่งพี่น้อง
<laughs>
คุณนะโอ้ อันนี้ก็หน่วยใหญ่แล้ว
หน่วยใหญ่แล้วอันนี้
อืม โอ้ยมันเป็นเหมือดเมิดแล้วค่ำแล้วพี่น้องมาทายยามค่ำ
ค่ำแล้วครับมาค่ำหลาย
เออ ข้างล่างเพิ่นก็สิปลูกข้าวโพดแซมไว้ค่ะ
ปลูกข้าวโพดปลูกบักพริกขี้หนูใส่ครับบ่ให้พื้นที่มันว่าง
อ๋อ
ใช้พื้นที่ให้
ทุกทุกพื้นที่ใส่ให้คุ้มเลย
ใช้ให้คุ้มครับบ่ให้มันว่าง
บ่ให้มีพื้นที่ว่างเลยค่ะ
<laughs> คันว่างบ่ได้เดี๋ยวหญ้ามันขึ้น
อืมทั้งนั้นก็จะเป็นฝรั่งแล้วก็อะไรอีก
เป็นฝรั่งเป็นผักหวานเป็นกล้วยนะ
โอ้ สวนนี้มีครบทุกอย่างเลยค่ะ แทบทุกอย่างเลย
เป็นผักหวานป่านนริมทางป่าน่ะเราก็เอาผักหวานป่าใส่ครับ
อืม
ถัดเข้ามาก็เป็นกล้วยเป็นอ้อย
อ๋อ